เรามาที่ตะเปียงคะนาตะเปียงแปลว่าแอ่งหรืออ่างน้ำหรือหนองน้ำนะครับคะนาก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งชื่อคะนานะครับ และตรงที่คะนานี่นะเรามีสถานที่ที่ขึ้นไป
เขาขุดออกทิ้งไปแล้วใช่ไหม
เขาก็เลยสงสัย
เป็นตัวเอ่อหัวเสือตัว
เรา
แสดงว่ามีการคอนฟ lict เยอะแยะ
เราสงสัยว่า ไอ้
เอ่อส่วนมาก
ข้างในนี่นะมีอะไร
ที่เอ่อ ครับแกะสลักที่เอ่อปราสาทเกาะแกร์มันตัว
ปรากฏว่า เป็นการขุดค้นสมบัติไปแล้ว
ครับแกะสลักนี่มันใหญ่ๆเลย
อันนี้เหมือนกับ
ไม่ไม่เหมือนปราสาทบันตีชนะมันเล็กละเอียดแต่นี่มันทำละเอียด
อันนี้เหมือนกับ หัวหัว
อันนี้ขุดค้นสมบัติ
ใหญ่
หัวหัวสัตว์ชนิดหนึ่ง
ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
มีจมูก
เป็นหลุมเฉยๆครับอาจารย์
แสดงว่าถูกถูกรื้อทิ้ง
ถูกขุดค้น
ถูกรื้อทิ้ง
ถูกรื้อขุดค้นเอาสมบัติ
อันนี้เราก็ไม่รู้
เห็นรอยชัดเลยอย่างนี้นะ
คือ อาจจะถูกรื้อทิ้งในยุคปัจจุบัน
ๆเขาเล่าเลยครับอาจารย์สมัยสงครามซีวิล
โอ
อ๋อ
เขาเอ่อ
้
เอาเอาไว้ขาย
stolen stolen statue
เออ
stolen statue ขุดเอา
โอเค
สมบัติไปขาย
เฮโร